ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Breedy City วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเซตหยอกคนใน Breedy City เป็นเซิร์ฟแนว ไฟว์ เอ็ม หรือว่า roleplay นั่นเอง ใครพร้อมที่จะดูพร้อมผมกันแล้ว Let's go ครับผม เจอได้หมดอะตำรวจอะเย็ดแม่ มามามารู้ชอบร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอม อย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู เราชอบเราชอบพ่อหนุ่มเลโก้ครับ
ได้หมดครับ
เลโก้ผมตัวเหลี่ยมครับดูเหลี่ยมด้วยเคยเห็นไหม
พี่จริงป่ะพี่เราย้ายที่ดีกว่าตรงนี้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เขารู้หมดพี่แจ๊ค ย้ายที่ย้ายที่
ถ้าพวกมึงพูดอีกครั้งหนึ่งกูจะหาปืนมายิงมึงให้ได้เลยกูสัญญาน้องสาวอยากไปนั่ง R R สามห้าเย็นๆไหมครับมองไปข้างหลังดู อาร์ สามห้า พี่มันตกคลองอยู่นะ
เย็นเลยอ่ะแล้วมันจะไม่ระเบิดเหรอคนมันตกน้ำนั่นแหละ
เราเคยเห็นตกรถตกน้ำแล้วระเบิดด้วยไม่ใช่จมเหรอ
เออไม่รู้ครับ
ไปลองด้วยกันแล้วแหละไปลองรถตกน้ำด้วยกันไหมนายชื่ออะไรนายชื่อนายชื่อบอสหรือเปล่า
ใช่ครับ
นายรู้จักแอดมินเซิร์ฟปะ
อ่ารู้จักครับ
ไอ้นั่นน่ะเจ้าชู้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าชู้ครับเจ้าชู้
แหมน้อมรับไว้อย่างโดยดี
ฮัลโหลผม เอฟ ซี พี่นะครับเนี่ยใช่ winrocker ป่ะครับ
ผมผมชื่อวินแจ็คกี้ครับง่ายๆก็วินมอไซค์ครับ
แค่มียี่อะไรมึง
ดูเขาพูดนะครับดูเขาพูดนะครับดูเขาพูดนะครับ
นอกจากพูดแล้วต่อยได้ด้วย
เอ้ยเดี๋ยวผมเตะเดี๋ยวผมต่อยนะพี่เดี๋ยวผมถีบหน้าถีบหลังนะพี่
มึงก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาถีบกู
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูตายอ่ะสุดหรอ
ว่าครับพี่
ใครมีแคปไหมครับ
อ้าวแล้วพี่พี่ต่อยผมทำไมอ่ะเดี๋ยวฟันผมหายเลยซีกนึงอ่ะพี่ต่อยผมอ่ะ
น้องมันฟันปลอมอยู่แล้วมันหลุดเรื่องปกติสรุปนาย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 รู้จักนายกเซิร์ฟนี้ปะเนี่ย
รู้จักครับ
นี่ครับนายกเซิร์ฟนี้
เฮ้ย เอางี้เลยสภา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 ครับสภามีความสามารถไหมครับ
มีครับผมสามารถพูดภาษาไทยได้ครับ
สภาสภามีความสามารถเนาะนู่นนู่นรถผมมาตกล่องอยู่ตรงนั้นนายกให้หน่อยได้ปะ
โอเคครับไม่ได้ละ
โอเคสภาไม่สภาไร้ความสามารถนี่แหละหน้าที่สภาที่ดีนะ เฮ้ยมึงนั่งมึงมึงเบคอนมึงขับรถตำรวจเหรอวะมึงแม่งเก่งไว้เฮียแม่งสนุกด้วย
พี่วินต่อยผมทำไมอะพี่ผมเจ็บนะ
พี่เปล่าเมื่อกี้ stand พี่
โอเค รู้เรื่อง
หรือเรื่องเอ้ยแล้วต่อยพี่ทำไมอะ
ตรงนู้นหวานใจพี่ปะ
เออโทษทีพี่อันนี้ stand เมื่อกี้ stand พี่เมื่อกี้ stand
ไม่แต่ผมไม่ได้สนใจอะไรผมสนใจแค่เสื้อพี่ดิ
อ่าถ้าเราอยากได้แล้วก็เข้าไปที่แบบ WKC Outfit Design เลยแบบนั้นเสื้อสวยมากเลย
แหมโปรโมทเก่ง
ขายเก่งนะ
แน่นอนน้องสาวครับอยากได้เสื้อสวยๆใส่ไหมครับ
ได้ครับได้
อยากได้ใช่ป่ะ
<laughs> อยากได้ครับ
อยากได้ก็ไปหาซื้อสิ ก็คือแบบนี้มันมีอะไรบ้างบอสพี่มีอยู่หนึ่งล้าน Robux พี่อยากใช้
อ่าอ่าอ่าที่ตัว
ว้าว
พี่ว่าไม่น่าดีแล้วเพราะว่าทุกคนเดินถอยหลังได้นายก เอ้ากูจะประจานแบบนี้กูจะประจานแบบนี้แค่นั้นสวัสดีครับคนสวยครับจำผมได้หรือเปล่าครับ
จำได้ครับ
ใครมันล่อตูดกันลอกวะได้ยินเสียงนะน้องสาวครับชอบตกปลาครับ
เออครับ
เราตกตกตก
ไม่ได้
ตกปลาแล้วได้อะไรไปอ่ะได้อะไร
ก็ได้ปลาครับ
เธอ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 ลองเหวี่ยงเบ็ดใหม่ดิอ่ะเหวี่ยงเบ็ดตกปลาได้ปลาใช่ป่ะ
อืม
แล้วถ้าอย่างเงี้ยได้เราป่ะ
อุ้ย
เราเด้งเป็นปลากระพงเลยตอนเนี้ยสรุปเธอไม่มีแฟนจริงเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มี
แต่เธอไม่มีเอวอ่ะไม่มีในที่นี้คือไม่มีจริงๆนะเว้ยเอวอ่ะเธอเธอเธอชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะ
เอวลอยไงพี่เอวลอย
เอวอันนี้มันเชี่ยอันนี้มันขาดเลยไม่ใช่ลอย
ไม่คือก็ถึงจะมีสเปคไว้พอชอบใครจริง ๆ มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องสเปคครับ
อ่ะง่ายๆเลยเราอ้วนเตี้ยดำครบเครื่องเลยเธอชอบปะ
ได้หมดครับ
ไอ้เหี้ยเขาให้เกียรติกู ครับเธอ เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
ที่มีอาครับ
มีอาแล้ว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 เธอมีอาปะเรามีนะอา มีน้าด้วยมีป้าด้วยน้องมีอาน้องมีอาถ้าสมมติว่าแบบว่ามีหนุ่มจ้องมาที่มีอาหนึ่งหมื่นคนอ่ะตาเลโก้หนึ่งหมื่นดวงอ่ะมองมาแล้วแบบว่าไอ้สาวเอวขาดคนนี้นี่มันน่ารักจังเลยเราลองบอกสเปคที่เราชอบสเปคแบบไหน
เสียงขาวครับแค่นั้นเท่าเลย
เสียงขาวคือยังไงวะอย่างพี่นี่เสียงขาวปะ
เสียงหล่อพี่เสียงหล่อ
อ๋อแสดงว่าพี่เสียงขาวดิทั้งนั้นนะ
จริงครับจริง
จริงเหรอ
เสียงคอลงพี่
เราอยากเราเราเราอยากเห็นหน้าพี่ว่ามีอา
เอาตรงตรงเสื้อพี่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่เนี่ยแหละหน้าพี่ เฮ้ยเสื้อดำนายจะต่อยเราเหรอ
ไม่ครับไม่ครับถือเบ็ดไว้ตกปลาเฉยๆครับ
โอเคโอเค
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ดูนายเอาจริงนะ
อุ้ยไม่ครับผมเป็นคนดีที่สุดในเมืองนี้นะครับ
อ๋อเราเป็นคนดีที่สุดในเมืองนี้เลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เวลาโจรจะไปฆ่าคนเขาพูดอย่างนี้นะ
กลับเลยครับเขาเล่นพนัน
อุ้ยไอ้เชี่ยไม่น้องชายเรารู้จักกันมาตั้งประมาณยี่สิบนาทีน้องชายตายแล้วขอโทษผมเก๋ว้ายเก๋ตาย
พี่ชายสนับจ้ะมาสู้กับหมัดเปล่าครับ
ล่าสุดนายกท้ากูต่อยแล้วอ่า
ชุนมาพี่
เอาเบาเอาเบา
อันนี้ไม่ได้ทำ
ทำไมเราต้องใช้ปุ่มวิ่งมาอยู่ที่เอ้า
ฮัลโหลหมอหมอหมอยิงปืนด่วน
โอ้เจ้าของเซิร์ฟแตกเจ้าของ
รู้แพ้รู้มือรู้แพ้รู้ชนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าใครวะ
นี่คือหัวใจนักสู้
เฮ้ยอ๋อมาตีหมอเฉยเลย
เฮ้ย
นี่ไงรู้มือรู้แพ้รู้ชนะครับ
เรียบร้อย
ไปเทนรอยย่อไปเทนรอยย่อ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไอ้นาง อันนี้คืออะไรอ่ะโอเคพี่ลงแล้ว สองพัน แล้วถ้าพี่ได้พี่จะได้ สี่พัน ใช่ไหมบาคาร่าเหรอ
แล้วมันเบิกรถ
บาคาร่าเลโก้ไอ้นาง
รูเล็ต
เอ้า
หนู
แดงแดง
แดง
ดำ
เฮ้ย
แดงแดง
ไอ้ควายเอ้ย
ขอส่วนครับขอส่วน
เกี่ยวเดียว
ไอ้พวกลงแดงอะมึงพลาดแล้วมึงโดนแดกแน่
โอ้โหพูดอย่างนี้
จะให้ลงหนึ่งล้าน
แรงจริงแรงจริงโอ้โห
นี่ไงล่ะ มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรน้องรอบนี้พี่จะลง แปดพัน ที่ดำเอาแม่ง ห้าพัน เนอะโถ่เอ้ยมันต้องเป็นสูตรทบดิแม่งทบไม่ได้พี่ลงไปแล้ว ห้าพัน รอบนี้พี่ต้องได้พี่บอกเลยดำ เป็นไงล่ะ แดงไอ้ต้นนี่แม่งโคตรกากเลยพี่บอกเลยรอบนี้ดำ
อะไรดำอ่ะพี่
สูตรดำมั้งด้วยหมอติดยาดิหมอมาเล่นบาคาร่าไอ้หมอพกปืนเข้าบ่อนนะ
เอาไว้ป้องกันตัวครับเผื่อมีคนมาปล้น
อ๋อ
ผมมาเขียว
ไอ้ขวาเออต้องงี้ดิวะเกมถึงจะน่าเล่นไปห้าพันอีกรอบนึงไป
ไอ้ดำมึงลงโต๊ะ
ไอ้ดำเอ้ย
เฮ้ยสาวสวยสาวสวยสาวสวยคนที่ใส่หมวกไอ้สีขาวๆอะฮัลโหล
ชื่อฟีฟี่
ฟีฟี่ฟีฟี่ฟีฟี่มายืนข้างหลังพี่หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ร่างไหนเนี่ยร่างอันนี้ร่างฟีฟี่หรือร่างพี่ฟ้า
ไม่มีร่างด้วย
อุ้ยอุ้ยไม่ได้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 
ไม่ได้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 
อะไรไม่ได้วะน้อง
ไม่ไม่ต้องรู้ดีกว่าพี่แต่เกือบแล้ว
ไม่ต้องดูพี่ไม่ต้องดู
เฮ้ยเมื่อกี้มึงใครไว้สัตว์คุย
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้
พี่ต้องการคนที่แบบว่าเป็นเด็กเสีย
เสียขา
จบ ไม่น่าเล่นแล้วอย่ามาเล่นคนดูอย่ามาเล่นพี่ต้องการแบบเด็กเสียแบบว่า เสียขาอย่างงู้นอย่างนี้
มาหนูเองค่ะมาเสียขาเสียขาหนูเองค่ะ
ลงไปกระเทย
ขอตังค์หน่อย
เออขอตังค์อะไรน้องนี่ผู้หญิงของพี่น้องจะมาขอตังค์แบบนี้ได้ไงเอาเท่าไหร่หนุ่ม
พี่มีเท่าไหร่อ่ะเอาหมดเลยอ่ะ
เราเรื่องเยอะว่ะ
อ้าว
เรามีปัญหากับพี่เหรอ
เอาก็ได้ เอาก็ได้เอาก็ได้อุ้ยอุ้ย
เอ้ยอย่างนี้ต่อยเดิมพันเลยมามา
อ่าฮ่าไอ้สัตว์ต่อยเพื่อผู้หญิงกูได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เยี่ยอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยว
จบแล้วนายมันจบแล้ว
เอาดีเอาดี
เรื่องต่อยเอาผู้หญิงอะเราสู้ตายแนททำอะไรวะ
อ๋อเขาเรียกว่าการเก็บศพพี่มันมันต้องเก็บศพเยอะนิดนึง
น้องน้องน้องฟ้าสรุปเป็นฟ้าหรือเป็นฟี่ครับ
คุยด้วยละ
น้องฟ้าแอบใครเล่นเกมอยู่วะเนี่ยพี่
เขาเขาเขาแซดอยู่พี่เขาแซดอยู่
แซดเหรอน้องฟ้าเป็นแซดเลโก้เหรอน้องฟ้าอย่าเศร้านะถ้าเศร้าแล้วอยู่ว้าย
เสียเสียเสียจะพาไปไหนอีกแล้ว
ไม่ต้องพูดอ่าลองขึ้นมา อ่าเจอกันเด็กๆ แป๊บนึงนะพี่นะ เดี๋ยวรถดังหน่อยอุ้ยเฮ้ยกดผิด
พี่พี่จะเล่นป่าไอ้ต้นกล้วยเลยนะ
ไปไกลๆ คุณมาทำไมกันครับเนี่ย
เอ้ยไปดิไอ้หนุ่มมึงโดนนะ เอ็ม จี เอ็ม จี มึงโดนแน่
ฮัลโหลครับอันนี้ผู้หญิงด้วยป่ะครับเนี่ย ถามไม่ตอบไอ้สัส
อ๋อราอูลพี่ราอูลราอูล
อ๋อราอู เอา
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 เรียบร้อยพี่
เรียบร้อย
จบกันความฝัน
เอามอ
หญิงสาวเลโก้กับปากกล้วยของพี่สาวพูดได้ปะเนี่ยน้องสาวครับถ้าน้องสาวไม่พูดภายในห้าวินาทีนี้น้องสาวกำลังจะโดนแบนออกจากประเทศนะครับเหรอพวกตกปลาพวกมึงเหรอ สมมติ
อุ้ยอุ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนเราคุยกันได้คนไทยด้วยกัน
ก็เพราะเป็นคนไทยนี่แหละก็เลยต้องต่อยกัน
เขา เอ เอฟ เค หรือเปล่าพี่
เขาตกปลา เอ เอฟ เค กันพี่
ตกปลาแล้วอย่าลืมกินด้วยนะจะได้ฉลาดขึ้นนะหุยหุย
อุ้ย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 
มันเลือกเกิดไม่ได้พี่เพราะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้พี่
บ่นอะไรเราเราเราเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่ดีกันเท่าไหร่เหรอน้องสาวพูดหน่อย
ขอรับไม่ได้เขาผูกคอตายอีกพี่
อุ้ย
อะไรพี่ผมไปไหนอีกไปเรื่อยเลย
ผมต้องการผู้หญิงครับผมต้องการผู้หญิงผมขอผู้หญิงได้ไหมครับ
ลุงลุงลุงเขาจะเอาหลานลุงไปอ่ะลุงยอมเหรอ
ลุงหลานลุงผมขอแค่นั้น
มาไปกับพี่เดี๋ยวพี่ตัง
พี่มีตังค์พี่พี่มีตังค์อยู่ ห้าสิบเอ็ม น้องอย่ามาแปะไปกับมัน
โอ้ยพี่มีอยู่ร้อยเอ็มมาพี่เสกมาพี่เกีย
น้องชายโอนให้พี่อีกร้อยเอ็มดิ
พี่พี่พีอาร์สามห้าแล้วห้าคันอ่ะ
อ่าพี่
เอาไหม
งานสามารถห้าอันเลยเหรอพี่มีหมอพี่มีแอดมินพี่มีทุกคนอยู่ข้างๆพี่อ่ะ
พร้อมเลยมีแต่คนอยู่ข้างหลังพี่รู้ป่ะเนี่ย
จริง
เขาเขาอยากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ต่อยกูหมัดเดียวตายอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ต่อยกูหมัดเดียวตาย
พี่คนไทยคนไทยพี่คนไทยด้วยกันพี่
ก็เพราะว่าคนไทยนี่แหละ
คนล้านนาเหมือนกันจะต่อยกันทำไม
เฮ้ยรู้จักกุนขแมร์ป่ะหนุ่ม
เดี๋ยวจะได้กุมขมับกับเขมรนะ
เฮ้ยเย็ดลูกเฮ้ยลุงแม็กเลโก้เหรอ
แม็กเลโก้
เหรอครับลุงแม็กเลโก้เหรอ
โอเคเดี๋ยวนี้คนไทยก็ไม่ตอบกันนี่แหละสาเหตุที่บีดี้มันเป็นเมืองที่เงียบเหงาเพราะว่าใครก็ไม่คุยกันเลยอ้าวไปเวนั่นอีก
เพราะฉะนั้นก็คือต้องให้คนมาเยอะๆถูกไหมครับ
จริงครับอ้าวเอามาครับช่วงนี้มาสามสี่
คนดูอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผม บี ดี City นะครับลิงก์ map อยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลยเอ้ยพวกเอ้ยใครต่อยไว้เอ้ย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 
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ไอ้เหี้ยลุงแม็กเลโก้ไม่ขยับตัวได้แล้วไอ้สัตว์